การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกับบริษัทนูออโว พลัส จำกัด ลงนามบันทึกความร่วมมือ โครงการศึกษาและพัฒนาธุรกิจด้านระบบกักเก็บพลังงาน โดยมีนายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และตัวแทนจากบริษัทนูออโว พลัส จำกัด ลงนามร่วมกัน ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ PEA และบริษัท นูออโว พลัส จำกัด ได้ร่วมศึกษาและพัฒนาธุรกิจด้านระบบกักเก็บพลังงาน Energy Storage System เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการต่อยอดธุรกิจ และพัฒนาความร่วมมือทางธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง โดยอาศัยความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์แต่ละฝ่าย พัฒนาธุรกิจด้านระบบกักเก็บพลังงาน เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าถึงพลังงานสะอาดของทุกภาคส่วน สร้างเสถียรภาพให้กับระบบจำหน่ายไฟฟ้า และสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป